พี่บอย อันเริ่มร้องนานแล้ว
น้ำตาก็ไหล ตัวหัวเข่าโอ้เรากระเทียมชาวดินโอ้ ตั้งแต่ปีใหม่เดือนมกราพี่พรตาไม่มาบ้านเรากุมภาหน้าหนาวไม่เคยได้ข่าวคนดี น้องไป บางกอกน้องไปบอกกับพี่
อันลำนะจ๊ะลำจ้ะแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับมีงานครั้งหนึ่งคราวใดอย่าลืมม้าทองคำศรรามครับ
นางกอดเขาคอยสาวกลับมาทุกวันตั้งตาคอยทางเยี่ยมจันทร์
เขาคอยอยู่แล้ว
อาจวบจนถึงวันสงกรานต์เดือนห้าเมษาหัวใจ ยังห่วงคอยจนล่วงพฤษภา หญิงหนุ่มบ้านนาคอยหาพี่นาน
ไอ้ทศกัณฐ์
ผ่านเล
ไอ้ทศกัณฐ์ออกมานี่เลย
ย
ไอ้ทศกัณฐ์ น้องแมวออกมานี่เลยทศกัณฐ์
อยากจะแฝงคนคอยมา กรกฎาเยี่ยมมาเข้าใจ เราเคยร่วมไป
ไอ้ทศกัณฐ์
ร่วมคืนวันเข้าพรรษา น้องคงลืมสิ้นลืมไอ้กฤษณา น้องอยู่เมืองฟ้าสิงหาถึงกันยาไม่มี ลม
อ่านะครับก็ครบแล้วนะครับ ก็ขอให้คณะเจ้าภาพนะครับผ่านจากเสียงบนที่บนเอาไว้นะครับ แล้วก็ขอให้แฟนคลับนะครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเดินทางกลับบ้านวันนี้โดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ มีงานครั้งหนึ่งคราวใดนะครับ
สิ้นเดือนเก้าเข้า
เฮ้ยจบแล้ว
เนื้อมันยังเหลือ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ มีงานครั้งหนึ่งคราวใดอย่าลืมครับพระเอกม้าทองคำศรรามน้ำเพชรนะครับ ลูกหลานแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วงานสำคัญนะครับ วันที่แปดนะครับครบรอบหนึ่งปีนะครับ เสียชีวิตของอาจารย์เรานะครับมนต์รักนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวติดต่อทางเพจแบงค์สอนได้เลยนะครับ ถ้าใครไม่ได้ไปอยากจะดูไลฟ์สดนะครับค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับ มีเงินใช้ไร้ความทุกข์นะครับ มีแต่ความสุขเรื่อยๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ